สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมทุกครอบครัว ทางช่อง สาม Family ช่อง สิบสาม แห่งนี้นะคะ และคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ด้วยค่ะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆคืนกับเรื่องราวที่หลากหลายจากแขกรับเชิญคุณภาพนะคะ วันนี้มาเติมพลังและสร้างแรงบันดาลใจให้สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ เพราะว่าแขกรับเชิญของดิฉันในคืนนี้นะคะดิฉันไปอ่านเจอเขาเขียนไว้ในเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม ก็ไปตั้งกระทู้เป็นการแบบแบ่งปันแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนักค่ะ แล้วในนั้นก็โอ้โหบรรยายอะไรต่างๆมากมาย ตอนแรกดิฉันก็ไม่เชื่อว่า มีการโฆษณาแอบแฝงอะไรหรือเปล่านะคะ อยากจะขายยาลดความอ้วน หรือว่าอยากจะขายคอร์สลดน้ำหนักอะไรต่างๆหรือเปล่านะคะ แต่พออ่านไปแล้วเนี่ยน่าประทับใจมากที่เขาบอกว่าขอเพียงแค่คนที่อ่านกระทู้ที่เขาเขียน แล้วอ่านแล้วลุกขึ้นไปออกกำลังกายสักนิดเขาก็มีความสุขแล้ว นี่แหละค่ะเลยเป็นที่มาที่ ดิฉันเชิญเขามาพูดคุยและแบ่งปันวิธีคิดดีๆ แล้วก็ความสำเร็จในการลดน้ำหนักนั้นมีกุญแจสำคัญอะไรบ้างนะคะ ขอต้อนรับคุณแบงค์ณัฐธนวินท์ จันเผ่าแสง ซึ่งก็ถือว่าเป็นต้นแบบการลดน้ำหนักด้วยตนเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณแบงค์
สวัสดีครับ
คุณแบงค์อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตอนนี้สามห้าครับ
สามสิบห้า
ครับ
ตอนเด็กๆคุณแบงค์ใช้ชีวิตเป็นยังไง แล้วตอนเด็กเป็นเด็กที่จ้ำม่ำขนาดไหน เป็นเด็กอ้วนตั้งแต่เด็กไหม
ตอนตอนเด็กเลยอ่ะไม่อ้วน
อืม
จะมีอ้วนช่วงก่อน ก่อนประถมสักนิดนึงแต่ประถมมัธยมเนี่ยไม่อ้วนเพราะว่าเราออกกำลังกายเล่นกีฬาเยอะเราก็เล่นบาสบ้างเตะบอลบ้างกิจกรรมจะเยอะครับ
ค่ะ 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 ก็ไม่อ้วน
ไม่อ้วน
อ่า ก็ถือว่าไม่อ้วน
มา เริ่มมหาลัยเนี่ยมาเริ่มอ้วนสักประมาณปีสามปีสี่ก็ท้วมๆครับก็ยังไม่อ้วนมาก
อืม อื
จนมามาเกินร้อยเนี่ยช่วงหลังทำงานแล้วล่ะ
อ๋อ
พอทำงานแล้วก็เกินร้อยแล้ว แล้วก็พุ่งสูงขึ้นมาเรื่อย
ที่เราเห็นในคลิปเปิดรายการนั่นคือเป็นช่วงที่ทำงาน
ๆครับ
แล้วก็น่าจะเป็นภาพที่ คือดิฉันเห็นภาพนี้ในในพันทิปนะคะ
ครับ
คุณแบงค์โพสต์ คือแชร์รูปตัวเอง เปิดเผยรูปตัวเองไว้ขนาดนั้น
ครับ
นั่นคือช่วงที่อ้วนที่สุด
ครับ
น้ำหนักมากที่สุดเท่าไหร่คะ
ร้อยสามสิบสองครับ โดยประมาณครับ
ร้อยสามสิบสองกิโลกรัม แล้วก็มันมีดัชนีอะไรต่างๆที่คุณแบงค์จะให้ความรู้ด้วย
คือมันจะมีเขาเรียกดัชนีมวลกายพวกนี้ครับ
ค่ะ
ก็เคยวัดก็จะเอาน้ำหนักกับความสูงเนี่ยมาวัดดูว่า
ค่ะ
ดัชนีมวลกายเราอยู่ในระดับไหน
อืม
ระดับนี้เป็นระดับไหน คือพอเราวัดแล้วเนี่ยมันจะขึ้นว่าเป็นโรคอ้วนนะ โรคอ้วนขั้นสูงสุดละ
ค่ะ
คือคือไม่ไม่มีขั้นที่สูงกว่านี้ละ
ค่ะ
เขาก็จะมีน้ำหนักเกินปกติ อ้วนขั้นที่หนึ่งอ้วนขั้นที่สองแต่ของผมเนี่ยคืออ้วน
ค่ะ
อ้วนไม่มีไม่มีอ้วนที่สุดแล้ว
ที่สุด
ไม่มีอ้วนกว่านี้อีกแล้ว
ค่ะ คุณแบงค์สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
ร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วก็เอาเอิ่มน้ำหนักตัว
ครับ น้ำหนักครับ
หนึ่งร้อยสามสิบสอง
มาคำนวณ
มาลบ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้เป็นดัชนี
เป็นดัชนีมวลกาย เขาจะมีเว็บคำนวณอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ปรากฏว่าพอคำนวณไปคำนวณมาถึงขั้นสะดุ้งไหม หรือว่าตอนนั้นยังไม่คิดอะไร
คือจริงๆมันมันก็รู้แหละว่ามันมากมาตั้งนานแล้ว เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เราก็เราก็รู้ว่าน้ำหนักเราเยอะ แล้วเราก็รักษาหาหมอรักษาโรคนู้นโรคนี้มา หมอก็จะบอกว่าออกกำลังกายเถอะลดน้ำหนักเถอะมันจะดีกว่าที่แบบมานั่งกินยาอยู่อย่างนี้
อืม
ครับ
คุณแบงค์ป่วยเป็นโรคอะไรบ้าง ในช่วงที่น้ำหนักเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆๆๆคือมันพาให้โรคมาทีละโรคสองโรคมีอะไรบ้าง
คือสักสามปีก่อนเนี่ยเป็นไขมันในเลือดก่อน
อ่า
จริงๆตอนนั้นเราไปหาหมอด้วยด้วยคิดว่าเราเป็นออฟฟิศซินโดรมคือเราจะปวดร้าวตั้งแต่นิ้วชี้ไปถึงสะบักหลัง
อ๋อ
แล้วเราเข้าใจว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือเปล่าก็ไปหาหมอ
ค่ะ
แต่หมอให้ยาลดไขมันมา ตอนนั้นไม่เข้าใจเลยว่าเอ้าทำไมหมอต้องให้ยาลดไขมัน
อืม มันเกี่ยวกันยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หามาเรื่อยๆ นอกจากไขมันไม่หายแล้วปีปีหนึ่งถัดมาก็ได้ยาความดันมาเพิ่ม
อืม
เพราะว่าเป็นความดันด้วย
ค่ะ
ก็สองโรคแล้วนะครับ
ค่ะ
ทีนี้มัน
แต่แต่ระหว่างนั้นคุณแบงก์ก็ยังไม่ลดน้ำหนักถูกไหม
ครับ ไม่ไม่ลดครับจริงๆอ่า
ก็กินยารักษาโรคอื่นๆไป
ใช่ ก็เป็นยาลดไขมันยาลดความดันอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
ครับ
สรุปว่าเอ่อลดไขมันในเลือดลดความดัน
ลดความดัน ครับ
แล้วพอตอนหลังเห็นบอกตรวจเจออะไรอีกที่ทำให้สะดุ้งอีก
คือจริงจริงๆอ่ะมันมันหลังจากที่ตรวจเจอเนี่ยคือหลังจาก
ลดน้ำหนักแล้ว
ลดน้ำหนักมาแล้วสักประมาณเจ็ดเดือนเนี่ยมันมันปวดท้องมากคือจริงๆไอ้ปวดท้องเนี่ยมันจะมีอาการท้องอืดก่อน
ค่ะ อืม
ท้องอืดเราก็คิดเป็นกรดไหลย้อนหรือเปล่าไปเภสัชเภสัชบอกเป็นกระเพาะ
อืม
ให้ยามากินไปหาหมอคลินิกหมอคลินิกบอกเออเป็นน่าจะเป็นโรคกระเพาะก็รักษามาอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งแล้ว
ค่ะ
จนสุดท้ายปวดทนไม่ไหวเข้าโรงพยาบาลใหญ่ก็เข้าไปที่จุฬาคุณหมอก็ตรวจมาให้ ก็สันนิษฐานว่าเอ๊ะน่าจะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีหรือเปล่า
อืม
ก็ไปทำอัลตราซาวด์เจอนิ่วสองเม็ด
อืม
คุณหมอก็บอกมันมันก็ไม่ได้ฟันธงนะครับว่าเป็นเกิดจากอะไรแต่คุณหมอบอกว่าอาจจะเป็นจากความอ้วนก็ได้ หรืออาจจะเป็นเม็ดสีอะไรเงี้ยลักษณะประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ทีนี้ พอตอนที่คุณหมอเฉพาะทางเนี่ยส่งไปให้คุณหมอศัลยแพทย์ จะผ่าละคุณหมอก็ดูผลอัลตราซาวด์ที่ส่งมาครับเขาบอกว่าตับมันดูแปลกๆก็เลย
อืม
อ่ะส่ง เอ็ม อาร์ ไอ ก่อนละกัน
อืม
ทีนี้โรงพยาบาลรัฐบาลคิวมันจะยาวนิดนึง
ค่ะ
ช่วงหนึ่งเดือนที่รอ เอ็ม อาร์ ไอ อะครับเราก็คิดว่าไอ้ตับแปลกๆเนี่ยมันมีแหละเราก็ไป search หาข้อมูลเขาจะบอกว่าที่โรคเกี่ยวกับตับนะครับมันก็จะมีพวกฝีในตับ มะเร็งตับอะไรพวกนี้เราก็คิดเอ้ยเป็นมะเร็งหรือเปล่า เราคิดถ้าเราเป็นมะเร็งเราต้องแข็งแรงมากเลย
อืม
ถ้าเราแข็งแรงปุ๊บเนี่ย เราต้อง ทำทุกอย่างเลยนอกจากออกกำลังกายคือเดิมเนี่ยช่วงแรกที่ลดเนี่ย
อืม
ลดอย่างเดียวแต่ไม่ลดอาหาร
ค่ะ
ลดบ้างพวกน้ำหวานอะไรพวกนี้แต่ว่ายังกินสามมื้อปกติเนื้อย่างทอดอะไรเงี้ยกินปกติ
ยังไม่ได้ลดน้ำหนักแบบหักโหม
ครับใช่
ค่ะ แต่พอไปตรวจเจอครั้งนี้
ก็คือ
คือ คือตอนนั้นเนี่ยเริ่ม เริ่มคิดได้แล้ว แล้วก็เริ่มที่จะควบคุมนิดๆหน่อยๆ
ครับ
แต่ว่าพอไปตรวจเจอครั้งนี้
ครับ
แล้วก็กลัวว่าตัวเองจะเป็นมะเร็ง
อ่าครับ
นั่นน่ะเลยเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ลุกขึ้นมาทำอะไรแบบจริงจังใช่ไหมคะ
ใช่ คืออาหารเนี่ยเราไม่ได้เราไม่ได้แบบว่าคลีนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราจะเราจะเลือกกินในลักษณะที่ว่า ไม่มันไม่ทอดเพราะว่ามันกับทอดเนี่ยมันมีผลโดยตรงกับถุงน้ำดี
อืม
มันทำให้ถุงน้ำดีทำงานเราก็จะเจ็บ
อืม
เราก็เลยลดมันลดทอดก่อน เราก็เราก็ไปเจอมาว่าพวกของเค็มของอาหารแปรรูปอะไรพวกเนี้ยมันมีผลทำให้ความดันขึ้นแล้วก็ไม่ดีกับไตอะไรพวกเนี้ย
ก็ลดอีก
เราก็ เราก็จะเลยเลือกกินมากกว่า
อืม
แต่ว่ากินเป็นพวกถ้าแป้งเราก็จะกินพวกข้าวกล้องขนมปังโฮลวีต แล้วก็กินพวกสุกี้อะไรพวกนี้ครับที่แบบว่ามันหากินได้ง่ายๆแหละไม่ต้องไม่ต้องไปพิเศษอะไรแต่ว่าเลือกกินส้มตำอะไรอย่างงี้ก็กินครับปลาก็เลือกเป็นนึ่งถ้านึ่งไม่ได้จริงๆก็เป็นย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็พยายามดูแลตัวเองมา
ใช่ครับ
แล้วจนกระทั่งไปหาคุณหมออีกครั้งหนึ่งเกิดอะไรขึ้น
ครับ ก็คุณหมอบอกว่าโอเคมันเป็นนิ่วถุงน้ำดีแหละแต่ว่าตับเนี่ยเจอซีสต์นะแต่ซีสต์เนี่ยมันมันยังไม่อันตรายมันไม่ได้มีอะไรแต่ว่าตัวเนื้อตับเองก็ดูลักษณะเหมือนไม่ค่อยดีไม่ถึงกับแข็งแต่ไม่ค่อยดีหมอก็ถามว่ากินเหล้าหรือเปล่าเราบอกอ๋อเราไม่ได้กินเหล้าเลย
อืม
แต่ด้วยความที่เราเคยเหมือนกับว่าเคยอ้วนร้อยสามสิบกว่ามาก่อนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีผลทำให้เนื้อตับเราไม่ดี
ค่ะ อืมมันทำงานหนักอืม
เพราะว่ามันเคยทำงานหนักใช่ครับ ก็แต่คุณหมอก็เรื่องตับเดี๋ยวค่อยดูดูกันไปแต่ว่าเรื่องถุงน้ำดีคงต้องตัดต้องตัดทิ้งก็ก็มีนัดมีนัดเข้าโรงพยาบาลตัดถุงน้ำดีครับ
ค่ะ นัดเมื่อไหร่คะ
ก็วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยครับ
นัดวันที่ ยี่สิบห้า
ครับ
กุมภาเนี่ย
กุมภาครับ
คือช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ นับตั้งแต่ที่คุณแบงค์รู้ตัวว่าตัวเองน้ำหนักมาก คุณแบงค์พยายามที่จะ เอ่อ ไปหาหมอรักษาโรคนั้นโรคนี้ ซึ่งมันมาเป็นแพ็ค
ใช่ครับ
เดียวกันกับความอ้วน นี่ก็คือทำมาระยะหนึ่งแล้ว จนกระทั่งมาถึงจุดเปลี่ยนว่าเอาล่ะ ร่างกายเราจะไปอย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้วจะปล่อยไม่ได้ถึงได้ลุกขึ้นมาทั้งควบคุมอาหาร
ครับ
ทำกันบ้านเรื่องโภชนาการอะไรต่างๆ
ใช่ครับ
ที่ฟังฟังมาเนี่ยไม่คลีนก็เกือบคลีนแล้วนะคะ
ครับ
ก็ดูแลตัวเอง คุณแบงค์ใช้เวลาที่ลดน้ำหนักด้วยการควบคุมอาหาร แล้วก็ทำอะไรอีกบ้าง ถึงได้ผอมลงขนาดนี้
คือหลังหลังจากเราเลือกเลือกที่จะทานแล้วเนี่ยเราก็เหมือนกับว่าถ้ามีเวลาว่างเนี่ยเราจะเพิ่มเวลาในการออกกำลังกาย
ค่ะ
จากเคยเล่นอยู่ชั่วโมงหนึ่งก็อาจจะเป็นชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมง
เล่นอะไรบ้าง
คือมันก็จะมีลักษณะการออกการออกกำลังกายเนี่ยของผมมันจะมีสองลักษณะ
ค่ะ
คือการ weight training กับ cardio
ค่ะ
cardio ก็คือพวกวิ่งคือเดินวิ่งไม่ได้เลยเราก็จะปั่นจักรยานอยู่กับที่ก่อน
คือตอนที่น้ำหนักมากๆวิ่งไม่ได้เลย
ใช่วิ่งไม่ได้ ปั่นจักรยานอยู่กับที่ก่อนทีนี้พอเราปั่นไปเนี่ยปั่นไปสักเจ็ดเดือนแปดเดือนเนี่ยหัวใจเราจะแข็งแรงขึ้นแล้ว
อืม
ด้วยด้วยแรงปั่นเท่าเดิมหัวใจเราจะไม่เต้นแรงละ heart rate มันจะไม่ได้
อื ม
เราก็เลยต้องเริ่มขยับไปวิ่งพอน้ำหนักต่ำกว่าร้อยเนี่ยเราก็ไปเริ่มวิ่งแล้วแรกๆก็กิโลแรกก็ไม่ไหวแล้วครับพอมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้ล่าสุดก็คือ
ค่ะ
fun run ได้ประมาณ ห้าหก กิโลเนี่ยวิ่งได้
โอ้โห
ครับ
นั่นก็เลยทำให้การควบคุมหรือว่าการลดน้ำหนักของคุณแบงค์ได้ผลเป็นสองเท่าไม่ใช่แค่คุมอาหารอย่างเดียวแต่ว่าออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย
มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ ออกกำลังกาย
พอฟังมาถึงแบบนี้แล้วนะคะ หลายคนบอกว่า โอ้โห คุณแบงค์เก่งจังเลย แล้วก็อยากจะทำตามบ้าง ช่วงหน้ามาฟังสูตรสำเร็จจากคุณแบงค์กันเลยนะคะ ว่าเขาเริ่มใช้ชีวิตประจำวันอย่างไร เมื่อเริ่มเห็นผลนะคะว่า เอ่อ น้ำหนักตัวก็เริ่มลงแล้วก็เอ่อการดูแลควบคุมการรับประทานอาหารเนี่ยก็เป็นเอ่ออย่างเคร่งครัดแล้วก็มีวินัยมากขึ้น เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันเป็นข้อๆเลยนะคะ จะได้ทำตามกันเกิดคนที่มีแรงบันดาลใจในวันนี้ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งนะคะ วันนี้ยังคงอยู่ในประเด็นลดอ้วนลดโรคชนะใจตนชนะทุกสิ่งค่ะ โดยอยู่กับต้นแบบการลดน้ำหนักด้วยตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ คุณแบงค์ณัชธนวินท์ จันเผ่าแสงค่ะ ได้ฟังกันไปแล้วนะคะว่าสาเหตุที่เขา มีแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนักก็เพราะว่าเจ็บป่วย ความอ้วนนำมาซึ่งโรคหลาย ๆ อย่างก็รักษายังไงก็ไม่หายสักที ต่อเมื่อคิดได้แล้วก็เริ่มดูแลตัวเอง ลดน้ำหนัก ดูแลโภชนาการและออกกำลังกาย ถึงได้มีรูปร่างเป็นแบบวันนี้ ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่คะ
ตอนนี้แปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้า จาก หนึ่งร้อยสามสิบสองเหลือ
สามสิบสองครับ
แปดสิบห้า ใช้เวลาเท่าไหร่คุณแบงค์
ตอนนี้น่าจะสิบเอ็ดเดือนแล้วครับสิบเดือนกว่าสิบเอ็ดเดือน
คือยังไม่เต็มหนึ่งปีด้วยซ้ำ
ครับใกล้แล้วครับประมาณปีเดือนหน้าก็ได้ครบปีแล้วครับ
คือแปลว่าบางคนที่บอกว่า โอ้โห ลดน้ำหนักเยอะๆเนี่ย เป็นสิบ สิบกิโลนี่ต้องใช้เวลาหลายปีเนี่ยไม่จริง
คือจริงๆคือจริงๆต้องบอกว่าที่ถูกต้องเนี่ยควรจะลดค่อยๆลดประมาณครึ่งกิโล
ถ้าเอาจริงนี่คือไม่ถึงปีเหมือนคุณแบงค์เนี่ยเหรอ
ศูนย์จุดห้า นะครับจนถึงประมาณสามกิโลไม่เกินนี้
ต่อเดือน
ใช่แต่ของผมเนี่ยที่มันลดเร็วด้วยเนี่ยเพราะมันมีช่วงที่ป่วย
อืม
ป่วยหนักเนี่ยมันกินอะไรไม่ได้เลย
อืม
ช่วงนั้นน่ะน้ำหนักมันจะลงมาก
ค่ะ
พอลงมากแล้วเนี่ยเราเห็นเลยว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ยเริ่มเหี่ยวละเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ไปออกกำลังกายแต่ว่าเรากินอาหารน้อยลงมันทำให้กล้ามเนื้อเราเหี่ยว
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่พอพอเราเริ่มอาการป่วยเริ่มดีขึ้นเนี่ยเราก็รีบรีบเลยรีบออกไปออกกำลังกายแล้วก็พยายามกินกินให้มันเยอะขึ้น
อืม
แต่กินให้เยอะในที่นี้เนี่ยคือเราไม่ใช่ว่าไปกินแบบโดนัทอะไรพวกเนี้ยเราก็เลือกพวกผลไม้ผักแป้งเนี่ยห้ามงดคือคนลดความอ้วนจะบอกว่าเอ้ยลดแป้ง
ค่ะ อืม ลดแป้ง อืม
อันนี้ไม่ถูกต้องเลยคือเราต้องแป้งเนี่ยมันเป็นคาร์โบมันเป็นพลังงานหลักที่เราแบบว่าต้องใช้ยังไงก็ต้องใช้เพราะฉะนั้นแป้งเนี่ยคือยังไงก็ห้ามงดเลย
ค่ะ
แต่เราต้องเลือกกินแป้งที่มันเป็นเกรดดีอย่างเช่นพวกขนมปังโฮลวีตอย่างที่บอกครับข้าวกล้องอะไรพวกเนี้ยครับ
ค่ะ เลือก เลือกแป้งที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำ
ใช่ครับไม่ไม่ใช่ว่าไปกินแป้งแบบอ๋อแป้งงั้นไปกินโดนัทอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ แปลว่าสูตรของคุณแบงค์นี่คือกินได้
ไม่ ครับไม่ลดอาหาร
สามมื้อด้วย ไม่ได้ลดเลย
จริงๆอ่ะมื้อเย็นมื้อเย็นก็กินได้นะครับแต่ที่ผมไม่กินเนี่ยเพราะว่าพอกลับบ้านไปมันเย็นแล้วไปออกกำลังกายกลับมาเนี่ยถ้าเรากินเราก็จะไม่ได้นอน
อืม อืม
เพราะว่าถ้าเรากินก่อนนอนเนี่ยมันก็จะมีพวกท้องอืดกรดไหลย้อนอะไรพวกเนี้ยครับก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทานแต่ว่าก่อนไปออกกำลังกายเนี่ยสักบ่ายสี่อะไรเงี้ยมีมีทาน
อืม อา
เป็นมื้อย่อยๆมากกว่า
ค่ะ
คือจะกินตอนเช้าเนี่ยเราจะกินมื้อเช้าเลยเจ็ดโมง
อา มื้อเช้าเจ็ดโมง
เพราะว่าถึงที่ทำงานเจ็ดโมง
ค่ะ
กลางวันเนี่ยกินสิบเอ็ดโมง
มื้อเช้า เจ็ดโมงที่ว่านี้เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ครับ
เยอะน้อยขนาดไหน เน้นโปรตีน คือ คือฟังมาหลายสูตรใช่ไหมคุณแบงค์
ครับ
บางสูตรบอกว่าเช้ามาเนี่ยขอเป็นโปรตีนแล้วกินเยอะๆอะไรแบบเนี้ย
ให้กินเยอะๆ ครับ กินเยอะๆจริงๆตามตามที่ศึกษามาก็เป็นอย่างนั้นถูกต้องครับแต่ว่าคือของผมเนี่ยมันหาอะไรที่มันไม่มันเช้าๆเนี่ยค่อนข้างยากก็จะมีสุกี้ร้านประจำที่เขาจะเขาจะต้มแล้วก็เขาทำไม่มันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กินของเขาทุกเช้าแต่ว่าพอหลังจากกินสุกี้แล้วเนี่ยมันจะมีช่วงแปดเก้าโมงเนี่ยมันจะมีมื้อย่อย
สูตรคุณแบงค์เป็นยังไง ค่ะ อืม อืม อืม
เราก็จะกินพวกอาจจะเป็นพวกแซนด์วิชทูน่าบ้างหรือว่ากล้วยหอมที่หาได้ตามเซเว่นเลยเลยครับ
อ๋อ ก็คือว่าพอแบ่งเวลาจากเช้า เจ็ดโมง
ครับ
ตอนสายๆ เก้าโมงถึงสิบโมงเนี่ย มื้อย่อยๆ
ย่อยๆใช่
แต่เลือกมื้อย่อยนี่ก็คือเลือก
แต่เลือก ครับ
แค่ให้อยู่ท้อง
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็จะไปทานกลางวันประมาณสิบเอ็ดโมงนิดๆครับทีนี้สิบเอ็ดโมงเนี่ยบางทีร้านส้มตำเปิดละแล้วก็เราก็ไปเลยส้มตำ
ค่ะ ค่ะเราก็เลือกส้มตำ
ปลาปลาปิ้งปลานิลบ้างปลาดุกบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วแต่
ค่ะ ทานข้าวเหนียวไหม
ทานครับข้าวเหนียวนี่ปกติก็คือทานเขาให้มาทานหนึ่งก็คือทานหมด
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้โหเขี่ยข้าวเขี่ย
อ๋อไม่ครับ
เอ่อเขี่ยแป้งเขี่ยข้าวไม่ทานข้าวเหนียวทานแต่ส้มตำเปล่าๆก็ไม่ขนาดนั้น
ครับ ใช่แต่ว่าผักเนี่ยเต็มที่
อืม ค่ะ
คือกินกินเต็มที่เลยผักให้ให้อะไรมาก็กิน
ค่ะ
ผักกาดโหระพาอะไรเงี้ยกินหมด
ค่ะ
ซึ่งปกติแต่ก่อนก็ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่แต่หลังๆนี่ก็คือกินเยอะขึ้น
ค่ะ อืม
เพราะเราคิดว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นโรคร้ายเราก็ต้องมีพวกนี้ไปสู้กับมันครับ
อืม ค่ะ เอาละมื้อเช้าเต็มที่แบ่งเป็นมื้อสายๆย่อยๆนิดนึงแต่ของมีประโยชน์
ครับ
แล้วก็ไม่มากเกินไป
ครับ
พอมื้อกลางวันก็
ครับ
ก็ทานเต็มที่เหมือนกัน
ประมาณหนึ่งครับ
ค่ะก็ประมาณหนึ่ง บ่ายๆมีอีกไหม
บ่ายๆมีครับ
ค่ะ
บ่ายๆก็จะปอกแอปเปิลไว้ทานทุกวันเพราะว่าเขาบอกว่าแอปเปิลมันดีกับพวกถุงน้ำดีอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม เออค่ะ
มันอาจจะช่วยสลายนิ่วอะไรเงี้ยก็ไปเจอมา
บางคนบอกทานแอปเปิลเขียววันละลูกนี่คือไม่ต้องไปหาหมอขนาดนั้นเลย สูตรมีเคยได้ยินไหมคะเคยได้ยินไหมคะ
เรา เคยได้ยินครับเคยได้ยินคือเราก็ไม่ทราบเนาะแต่เราคิดว่าผลไม้มันน่าจะโอเค
ค่ะ
เราก็กินแอปเปิลไม่แอปเปิลก็กล้วยก็ส้มอะไรแถวๆเนี้ยครับแต่เป็นผลไม้
ค่ะ ค่ะ
ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่บางทีก็เดินไปเซเว่นถ้าแบบมันไม่มีอะไรกินก็อาจจะเป็นแซนด์วิชหรือบางทีก็อ่าพวกขนมจีบไม้หนึ่งอะไรเงี้ยครับก็อยู่แล้วประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ก็อยู่ท้อง
อืม ค่ะ
ก็พยายามอัพ Facebook อะไรเงี้ยมีคนถามมาเราก็อัพให้ดูเลยเนี่ยเรากินเท่านี้จริงๆ
อืม
เรากินวันหนึ่งไม่น้อยนะอย่างที่คุณเห็นแหละ
ค่ะ
อย่าไปลดเพราะว่าถ้าลดแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาตามมาเยอะพวก yoyo effect อะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
เราก็เลยให้เขาเห็นเลยว่าเฮ้ยเรากินเยอะนะวันหนึ่งเรากินไม่น้อยเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ตอนเย็นล่ะคะ
ก็คือเราเราทานบ่ายสี่แล้วใช่ไหมครับพอถึงกว่าจะถึงบ้านเงี้ยบางทีห้าโมงหกโมงอย่างที่บอกว่าพอไปไปเล่นฟิตเนสเสร็จวิ่งเสร็จมันกลับมาบ้านอาบน้ำมันก็ได้เวลานอนพอดี
อืม อืม
คือจะบอกว่าเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งคือเรื่องการพักผ่อน
อืม
ถ้าเราทำทุกอย่างดีแล้วแต่เราไม่ได้พักผ่อนร่างกายมันก็ไม่ได้พัก
ค่ะ
แทนที่มันมันจะหยุดเพื่อที่แบบว่าไปดูแลตัวเองซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออะไรเงี้ยมันก็ทำตรงนั้นได้ไม่เต็มที่
อืม
การลดน้ำหนักลดความอ้วนอะไรพวกนี้มันก็จะไม่ค่อยได้ผล
ค่ะ
ครับ
มันก็ขึ้นขึ้นลงลง
ใช่คือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคือต้องมีเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอ
พักผ่อนใช่
เอาล่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปถึงเรื่องของการพักผ่อนเมื่อสักครู่อาหารยังไม่หมดนะคุณแบงค์มื้อเช้า
ครับ
มื้อสาย มื้อกลางวันมื้อบ่ายแล้วก็มื้อเย็น
ครับ มื้อบ่าย
เรียกว่าเป็นมื้อย่อยๆทั้งหนักทั้งเบาสลับกันไปแล้วแต่ความต้องการของของวันนั้น
ย่อยๆครับ
แต่คุณแบงค์เนี่ยสูตรของแบงค์คือเท่าที่ฟังคือไม่ได้อดอาหารเลยนะคะแต่เลือกแล้วก็ซอยเป็นเป็นมื้อเล็กๆแบบนี้ค่ะ
ครับไม่อดครับ
เครื่องดื่มเป็นยังไง
คือแต่ก่อนเนี่ยทานน้ำอัดลมเป็นวันเป็นลิตรอะฮะขวดใหญ่อะทานหมดบางวันสองขวดด้วยซ้ำ
โอ้ยแสดงว่าแสดงว่ามีส่วนที่อ้วนเพราะน้ำอัดลมด้วยใช่ไหมตอนที่น้ำหนักมาก
ใช่ครับ ใช่ครับน้ำผลไม้อะไรเงี้ยชอบกินมาก
ๆค่ะ
ทีนี้พอเรามาเริ่มลดความอ้วนเนี่ยน้ำอัดลมตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งก่อนอันดับแรก
ไม่ ไม่กินเลยคือไม่ว่าจะเข้าที่ไหนก็ตามน้ำเปล่าอย่างเดียว
ค่ะ
ก็คือไม่ว่าจะเข้าร้านไหนก็คือกินน้ำเปล่าอยู่บ้านก็กินน้ำเปล่า
ค่ะ
น้ำเนี่ยบางคนลดความอ้วนไม่กินน้ำ
อืม
เพราะบอกว่าเฮ้ยกินแล้วน้ำหนักมันขึ้นอะไรเงี้ย
มันเป็นบวมน้ำบางคนกลัวแบบนั้น
ใช่ น้ำเนี่ยต้องกินเยอะๆ
ค่ะ
เพราะว่าแต่ไม่ใช่แบบกินเยอะทีเดียวลิตรหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ค่อยๆกิน่ใช่กินวันหนึ่งอ่ากินแก้วหนึ่งแก้วหนึ่งแก้วหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่แบบไปทีกินขวดหนึ่งครึ่งขวดอะไรเงี้ย
ค อยๆ ค่ะ
ครับ
ค่ะเหมือนสูตรที่เราเรียนสุขศึกษาเลยนะ
ใช่ครับ
วันหนึ่งคือ หกถึงแปด แก้วอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าบางคนคิดว่า
ครับ
หกถึงแปด แก้วแก้วมาเต็มๆแล้วก็อึกอึกอึกคราวเดียวแบบนี้ไม่ใช่แต่ว่าค่อยๆดื่มค่อยๆดื่มไปแต่ว่ารวมแล้วทั้งวันเนี่ย
ใช่ ครับ
หกถึงแปดแก้วนี่คือสูตรสำเร็จแบบง่ายๆเลยเนาะ
ให้ได้ใช่ครับ ใช่ ก็อย่างที่บอกเลยเหมือนที่เราเรียนมา
งด งดน้ำอัดลมดื่มน้ำ
ครับ
วันละ หกถึงแปด แก้วค่อยๆดื่มทยอยไปแล้วก็น้ำผลไม้ตัดออกเลยไหม
ครับ คือน้ำผลไม้เนี่ยต้องบอกว่าด้วยด้วยโรคที่เป็นโรคนิ่วครับเขาบอกว่าทานน้ำแอปเปิลดี
อ่า
เราก็ยังทานบ้างแต่จริงๆคุณหมอก็บอกว่าเอ๊ะมันมีน้ำตาลแต่เราก็จะกินไม่เยอะวันหนึ่งกินร้อยมิลสองร้อยมิลอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็กินบ้าง
บ้าง
กินบ้างครับ
ชากาแฟเป็นยังไง
อ๋อไม่ทานเลยครับ
อืม
เพราะว่าแต่ก่อนทานแต่ว่าชาเนี่ยมันจะมีพวกใส่นมใส่ครีมมันจะมีอันตรายคือเป็นพวกไขมันที่แบบเขาเรียกว่าไขมันทรานส์ที่แบบว่าเป็นไขมันที่ร่างกายสร้างเองได้ถ้ากินเพิ่มเข้าไปมันก็จะยิ่งไม่ดีเข้าไปใหญ่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือตัดเลยไม่กินเลย
แล้วกาแฟดำล่ะชาสมุนไพรล่ะอะไรแบบเนี้ยพวกนี้อนุโลมไหม
ครับ ครับ มัน คือจริงๆอ่ะมันกินได้สำหรับคนอื่นๆเนอะแต่ผมมันเป็นโรคที่แบบว่าเกี่ยวกับการย่อยอาหารอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบชากาแฟมันทำให้ท้องผูกเนี่ยครับใช่ไหม
เลยงดไปเลย
เราก็เลยงดไปเลยใช่
ก็เลยเป็น
กินน้ำเปล่า
พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเลยได้สูตรที่เข้มข้นกว่าคนอื่นเขาอะสำหรับคุณแบงค์นะเอาล่ะได้หลายเรื่องแล้วนะคะคุณผู้ชมทีนี้เห็นบอกว่าการออกกำลังกาย
ใช่ครับใช่ ใช่ ครับ ครับ
คือตอนแรกอะที่เริ่มลดอะค่ะก็ยังไม่ไม่มากนักเพราะว่าตอนนั้นคือน้ำหนักก็ยังมากด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
วิ่งก็ไม่ไหวอะไรก็ไม่ไหวทีนี้มันเริ่มมีพัฒนาการมายังไงการออกกำลังกายของคุณแบงค์
ใช่ คือจริงๆผมว่ามันมันอยู่ที่ตัวเราด้วยแหละพอเราเริ่มอย่างสมมติถ้าเราเริ่มปั่นจักรยานไปสักพักนึงเนี่ยเริ่มทำ cardio เนี่ยปอดหัวใจเราจะแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
พอแข็งแรงขึ้นเราก็จะทำได้มากขึ้น
ค่ะ
เหมือนกันกล้ามเนื้อเหมือนกันแรกๆที่ซิทอัพเนี่ยทำไม่ได้เลยเพราะว่าทำหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งตะคริวขึ้น
อ่า
ทั้งวันเลิกเล่นวันที่สองมายังขึ้นอยู่มันก็จะมันก็จะแต่ว่ามันก็จะพักน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
จนหลังๆเนี่ยวันหนึ่งซิทเป็นพันก็ก็ไม่รู้สึกอะไร
โอ้โห
เพราะว่ากล้ามเนื้อเราแข็งแรงแล้วนะครับ
ค่ะ
มันมันเริ่มชินกับกับการที่เราทำแบบนี้เรื่อยๆพอกล้ามเนื้อเราแข็งแรงเนี่ยเราก็ออกกำลังกายได้มากขึ้น
ค่ะ
ปอดหัวใจแข็งแรงเราก็วิ่งได้ไกลขึ้น
ค่ะแต่กว่าจะชินเนี่ยใช้เวลานานไหมคุณแบงค์
ครับ ก็นานครับหลายเดือนครับ
คือคนเราเนี่ยนะคะ จากคนที่ไม่เคยออกกำลังกาย แล้วจะหันมาออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ย มันจะมีมารขาวมารดำสู้กันอยู่ในหัวแล้วนะ
ใช่ครับใช่
คุณแบงค์ แล้วบางทีพอเหนื่อยปุ๊บ ขี้เกียจปุ๊บ อะไรต่างๆ ข้ออ้างเต็มไปหมดเลย
ใช่
คุณแบงค์ต่อสู้กับ กับความคิดในหัวยังไง
บางทีเนี่ยกลับมาบ้านเนี่ยอยากให้ฝนตกเลยซ้ำเพราะว่าฝนตกก็ได้ไม่ต้องออกกำลังกายมีข้ออ้างแต่แต่พอเราเราคิดว่าเฮ้ยถ้าเราหยุดทำไปไอ้สิ่งที่เราทำทำทำมาทั้งหมดเนี่ยมันจะสูญเปล่านะเราก็พยายามทำมันทำมันแล้วประกอบกับว่าพอทำไปแล้วเนี่ยเรามาป่วยด้วยมันก็เหมือนกับว่าถ้าเราอย่างที่บอกครับว่าถ้าเราป่วยหนักจริงๆเราต้องใช้ที่ร่างกายที่แข็งแรงมากๆเลยสู้กับมัน
อืม
เราก็เลยแบบว่าต้องทำต้องทำให้ได้อย่างวิ่งเนี่ยจริงๆก็มีเป้าหมายว่าวันหนึ่งเราจะวิ่งมาราธอนให้ได้
อืม
เราก็พยายามมันก็จะเริ่มจาก fun run ก่อนมินิก่อนแล้วก็มา half ใช่ไหมฮะ
อืม
เราก็เริ่มเนี่ยแต่ตอนเนี้ย
ตอนนี้ฟันรันละสำเร็จ
fun run ได้แล้วใช่ก็ก็วิ่งพอพอวิ่งได้ห้ากิโลเราก็ดีใจแล้วบอกคนนู้นคนนี้ไปทั่วเลยว่าเฮ้ยเราวิ่งห้ากิโลได้แล้วนะแต่จริงๆคนอื่นเขาก็ไปวิ่งมาราธอนคือเราอย่าไปมองคนที่เขา
อ่า เหนือกว่าเยอะอ่า
เหนือกว่าเราใช่แต่เรามองว่าเฮ้ยเราเริ่มวิ่งจากห้าร้อยเมตรมาได้กิโลนึงมาได้สองกิโลเนี่ยคือแบบเราก็ชนะตัวเองไปเรื่อยๆแล้วนะ
ค่ะ
เราก็ทำลายสถิติของตัวเองเราอย่าไปดูคนอื่นว่าเฮ้ยเขามีซิกแพคแล้วเขามีนู่นนี่นั่นแล้วอะไรเงี้ยเราต้องบอกว่าคนที่อ้วนเนี่ยเรามาจากติดลบมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
เรามาจากเรามาจากแบบว่าโอ๊ยเดินยังเหนื่อยอ่ะหายใจยังเหนื่อยอะครับ
ขึ้นบันไดไม่ต้องไม่ต้องชวนกันขึ้นบันไดอ่ะใช่ไหม
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปมองคนที่เขาแบบโอ้โหมีซิกแพคนู่นนี่นั่นเรามองสุขภาพก่อนดีกว่า
อืม
เรามองว่าเอ้ยถ้าเราทำแล้วเนี่ยโรคเราลดลงไหมเรามีสุขภาพที่ดีขึ้นไหม
อืม ค่ะ
อย่างอย่างหลักๆเลยครับอันนี้ลืมบอกไปว่าเคยเป็นภูมิแพ้
อืม
ตื่นเช้ามาหายใจตีบบางทีสำลักหลับตอนกลางคืนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันหนึ่งมันหายไปเนี่ยเราดีใจตรงที่ว่าเฮ้ยเราไม่ต้องพ่นยาเราไม่ต้องทำอะไรแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เราก็เลยแบบว่าเออดีจะดีใจกับตรงนั้นดีกว่าอย่างที่เคยบอกว่าปวดนิ้วก็หายก็ปวดตรงนี้ครับคือคือมันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยไปเดือนนึงแล้วหายแต่คือแบบว่ามันจะเริ่มรู้สึกว่าทุเลาลงเรื่อยๆ
อืม หายเอง ค่อยๆดีขึ้น
ใช่จนถึงทุกวันนี้เราปวดอยู่ปลายนิ้วแต่ว่าพวกสะบักพวกอะไรเงี้ยไม่ปวดแล้ว
อืม
จากที่แต่ก่อนเราต้องไปหาหมอนวดบ่อยๆคือให้หมอนวดจับเส้นไปวัดโพไปอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ทุกวันนี้คือลืมไปเลยเราไม่ได้ไปพวกนั้นเลย
แปลว่าสุขภาพเริ่มดีขึ้นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเริ่มหายไปหายไปพร้อมๆกับน้ำหนักตัวที่ค่อยๆลดลงจนกระทั่งแข็งแรงแล้วก็ดูสดใสดูหนุ่มกว่าวัยดูเอ่อกระปรี้กระเปร่า
ครับ ครับ
ผิวพรรณคือมันทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่าควบคู่กันทั้งการออกกำลังกายและโภชนาการนี่คือเคล็ดลับความสำเร็จที่คุณแม็กมาเปิดเผยแบบที่ไม่ได้คิดอะไรตอบแทนนะคะแต่ว่าอยากจะให้ทุกคนนั้นมีสุขภาพดีแข็งแรงแล้วก็ลดอ้วนลดโรคไปด้วยกันช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงสุดท้ายค่ะ
ใช่ครับ
กลับมาช่วงสุดท้ายนี่คือเคล็ดลับที่ต้นแบบลดน้ำหนักด้วยตนเองของเราด้วยวิธีที่เป็นธรรมชาติที่สุดพื้นฐานที่สุดมาเปิดเผยนะคะ ที่ทำงานคุณแบงค์ทำงานอยู่ที่ ที โอ ทีนะคะจากเป็นวิทยากรจนตอนนี้ก็ขยับมาเป็นนักบริหาร
ครับ ครับ
ที่ทำงานเขาแปลกใจไหมเขาเห็นเราแบบ before after แล้วแล้วเขามีปฏิกิริยายังไงบ้าง
คือ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เลยนะครับเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยทำยังไงทำไมทำไมถึงลดได้
อืม
ต้องทำอะไรบ้างไหมกินยาหรือเปล่าเป็นเอดส์ไหมก็มีบางทีคนบางคนก็มาถาม
อืม
เราก็แบบ
เออ
เออเราเราก็บอกเขาว่าเออก็ ใช้ชีวิตปกตินี่แหละทำให้มันปกติเลือกกินหน่อยออกกำลังกายอะไรเงี้ยเขาก็จะมีหลายๆคนที่แบบว่าเอ้ยเขาเห็นเราทำได้เขาก็อยากทำได้บ้าง
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือแม้กระทั่งที่หมู่บ้านเองที่ยิมที่เล่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอพอคุณป้าคุณลุงก็เห็นว่าเออมันลดได้จริงอะไรเงี้ยเขาก็แบบอยากอยากจะมาเล่นบ้างมาออกบ้าง
อืม ค่ะ
ที่ทำงานก็อยากจะทำบ้างเพราะคิดว่าเฮ้ยในเมื่อมันมีคนที่ทำได้จริงๆอะไรเงี้ยครับ
อืมคือมันจับต้องได้แล้วไม่กินยาลดความอ้วน
ใช่ครับ ไม่กินครับไม่กินเลย
ไม่ใช้วิธีที่ผิดธรรมชาติหรือใช้วิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้ที่มาเอ่อนอกเหนือจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเป็นต้นแบบแห่งการลดน้ำหนักด้วยธรรมชาติจริงๆแต่ว่ากว่าจะเอาชนะใจตัวเองขนาดนี้ได้หลายคนอาจจะรู้สึกว่าจะทำได้ไหมจะไหวไหมเนี่ยหรือบางทีไปครึ่งทางแล้วจะถอยกลับมา
อาครับใช่ ครับ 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 ครับ
คุณแม่อยากจะให้กำลังใจทุกๆคนยังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วอะผมมองว่าทุกคนอะทำได้หมดแต่ว่า มันอาจจะแบบว่า ทำแล้วมันไม่ไม่ชินหรือว่าอะไรเงี้ยคือทำให้มันเป็นปกติเป็นชีวิตปกติไปอย่างเช่นกินเนี่ย เราไปเราไปทำอาหารคลีนกินทุกมื้อมันไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกเลือกกินหน่อยไม่ต้องคลีนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า
อืม ค่ะ
ดูแล้วโอเคมันมันค่อนข้าง healthy
อืม
อย่างเช่นอย่างที่บอกครับพวกสุกี้ส้มตำอะไรพวกเนี้ยครับส้มตำก็บอกเขาแล้วกันว่าน้ำตาลไม่เอาอะไรเงี้ยพวกเนี้ยครับ
อืม
ก็ พวกทอดพวกมันอะไรเงี้ยสำคัญพวกอาหารแปรรูปอะไรพวกเนี้ย
คือคิดก่อนกินมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วส่วนการออกกำลังกายเนี่ยคุณแม่ก็คือต้องมีวินัยใช่ไหมคะอืม
อาใช่ คือ อย่างเวลาปกติเนี่ย บางทีบางวันแบบไปไหนมาไปไหนมาดึกๆอะไรเงี้ยกลับไป ยิมมันมืดแล้วเราไปไม่ได้เราก็อ้าว วิดพื้น sit up อยู่กับที่บ้านก็ได้
แต่ต้องทำ
คือแต่ต้องทำครับใช่แต่มันมันก็ต้องมีวันพักเนาะต้องพักบ้าง
อืมอืม
เนี่ยครับแล้วก็ สำคัญเลยอย่างที่บอกพักผ่อน
ค่ะ
คนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพักผ่อนเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็พยายามนอนให้เร็วเพราะว่าโดยเทคโนโลยีสมัยเนี้ยเราสามารถดูรายการย้อนหลังได้
ค่ะ
หรือว่าหรือว่าเราจะเก็บไว้ดูอัดเทปหรือว่าอะไรเงี้ยมันทำได้อยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็พักผ่อนให้เร็วหน่อยสองทุ่มสามทุ่มเต็มที่ไม่เกินสี่ทุ่มเนี่ยครับก็นอนยังไงก็ให้ครบหกถึงแปดชั่วโมง
ค่ะ อืม โอ้โฮ
พักผ่อนสำคัญครับ
ค่ะ จริง ๆ แล้วมันคือสิ่งที่เราเรียนสุขศึกษามาตั้งแต่ตอนเด็กเลยนะแต่ว่าด้วยชีวิตประจำวัน
ใช่ใช่ ครับ
ด้วยการทำงานที่แตกต่างกัน แล้วก็พอโตขึ้น เอ่อ สิ่งเร้ามันเยอะมากในชีวิตประจำวัน มันก็เลยทำให้เราลืมเรื่องพื้นฐานอย่างงี้ไป
ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วสูงสุดคืนสู่สามัญกลับมาดูแลตัวเองด้วยวิธีธรรมชาตินี่ก็ดีที่สุดเลย
ครับ ใช่ครับ
ถึงตอนนี้มีความสุขขนาดไหนคุณแบงค์
มันจริงๆมันมีความสุขมากตรงที่ว่าเวลาเราไปร้านร้านเสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับคือสสมัยก่อนอะไรเงี้ยเขาไปเขาจะบอกไม่มีไซส์นะเราก็จะแบบอ้าว
มันเจ็บปวด
ใช่ครับเจ็บเจ็บมากทุกวันนี้เขาก็จะแบบสามสี่ใช่ไหมพี่สามสองอะไรเงี้ยเขาจะแบบเขาก็จะกะเอวให้เราอะไรเงี้ย
แหน ค่ะ
เราก็จะแบบยืดยืดหน่อยอะไรเงี้ยครับเราก็จะแบบโอเค
<laughs> แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วนะ
ใช่ครับ
มีความสุขมากเลย แล้วก็ เอ่อ หลายคนบอกว่าเวลาที่เราพิชิตเป้าหมายอะไรที่ยาก ๆ อย่างเช่นการลดน้ำหนักเนี่ย
ครับ
มันมีพลังส่งต่อไปยังการบรรลุเป้าหมายอื่น ๆ ตามมาด้วย คุณแบงค์มีข้อนี้ไหม?
คือมันถ้าเราชนะใจตัวเองได้สักเรื่องหนึ่งอย่างเช่นถ้าเราเอาเรื่องลดน้ำหนักเนี่ยพอเราทำให้ร่างชีวิตเรามีวินัยขึ้นเนี่ยเราก็จะรู้รู้จักการที่แบบว่าควบคุมตัวเองในเรื่องอื่นๆได้มากขึ้นด้วยครับเพราะว่าเรื่องที่ยากกว่านี้เราก็ยังควบคุมได้เพราะฉะนั้นเรื่องเล็กๆน้อยๆอื่นๆอะไรเงี้ยเราก็จะรู้จักยับยั้งชั่งใจอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ แล้วก็บรรลุเป้าหมายได้แบบสบายมากเลย
ใช่
เพราะลดน้ำหนักนี่ยากที่สุดแล้ว
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
ๆ เลยนะคะ คุณแบงค์ที่มาแบ่งปันข้อคิดเคล็ดลับความสำเร็จ
ครับผม
แล้วก็แรงบันดาลใจในวันนี้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมาก ๆค่ะ
ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวลดอ้วน ลดโรค ชนะใจตน ชนะทุกสิ่งแน่นอนเหมือนกับต้นแบบโดยธรรมชาติคนนี้นะคะ วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ